ข้อผิดพลาดที่คนกำลังจะสร้างบ้านมักจะทำผิดแล้วก็เกิดปัญหาภายหลังนะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือเรื่องของการที่ไม่ได้ plan เผื่ออนาคตครับทั้งเรื่องของห้องต่างๆหรือว่าพื้นที่ต่างๆภายในบ้านบางทีเราลืมว่าบ้านหลังนี้เรา plan ไว้สำหรับใครบ้างหรือว่าเรา plan ไว้ยาวแค่ไหนพอเวลามันผ่านไปครับการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันต่างๆมันเปลี่ยนไปแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดไปไกลๆสักห้าปีสิบปียี่สิบปีเราก็จะรู้ว่าบ้านหลังนี้มันต้องการพื้นที่ส่วนไหนบ้างเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้พื้นที่เหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงในตอนนี้เลยแต่ว่าถ้าเราแผนว่ามันจะต้องเกิดสิ่งนี้ในอีกสิบปีข้างหน้า เราจะมีการดีไซน์หรือว่าออกแบบเผื่อเอาไว้ทั้งเรื่องของโครงสร้างเรื่องของพื้นที่มันก็จะไม่ได้ลำบากมากนะตอนที่ถึงตอนนั้นจริงๆมันอาจจะเป็นแค่การกั้นห้องเพิ่มเติมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับที่อยากจะบอกคนที่กำลังจะสร้างบ้านว่าอยากให้ plan ดีๆว่า ในอนาคตคุณจะใช้บ้านหลังนี้ยังไงแล้วก็มีส่วนไหนที่มันต้องเพิ่มขึ้นบ้าง ข้อที่สองคือการที่ทำแบบก่อนที่เราจะมีที่ดินจริงๆนะฮะ บางทีเราจินตนาการไปแล้วว่าเราอยากจะได้บ้านแบบนี้แบบนี้แต่พอเราได้ที่ดินมาตัว sizing หรือว่าขนาดของที่ดินเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับแบบบ้านที่เราคาดฝันเอาไว้ทางที่ดีเราควรจะ ได้ขนาดของที่ดินมาก่อนอย่างน้อยได้รู้ระยะว่ากว้างยาวเท่าไหร่รู้ทิศทางของที่ดินว่าหันทางไหนทิศเหนือทิศใต้อยู่ทางไหนถนนอยู่ตรงไหนรวมถึงเพื่อนบ้านด้วยว่าพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยมันติดกับอะไรบ้างยกตัวอย่างว่าเราดีไซน์ว่าเรามีขอดที่เปิดออกไปทางด้านทิศเหนือเลยเป็นทิศที่ดีมากแต่สุดท้ายแล้วพอเราได้ที่ดินมาจริงๆอ่ะทิศนั้นที่เราเปิดออกไปเนี่ยครับมันกลายเป็นคอนโดสูงแปดชั้นอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะไม่เหมาะก็ได้เพื่อการไม่เสียเวลาเราควรจะ ได้ที่ดินมาก่อนแล้วสร้างแบบบ้านนั้นจากบริบทนั้นจริงๆแล้วก็ขนาดที่ดินนั้นจริงๆครับข้อต่อมาเป็นเรื่องของการที่เราอยากได้ไปหมดเราดู reference ต่างๆจาก Pinterest เองหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศต่างๆสุดท้ายเราเลือกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเราอยากได้บ้านแบบไหนหรือว่าสไตล์ไหนจะแนะนำง่ายๆแบบนี้ครับเรา ใช้การตัดออกครับเราอาจจะดูแค่ mood and tone ของแต่ละรูปหรือว่าแต่ละ reference ก็ได้นะครับว่าบ้านหลังนี้เราชอบอะไรของมันเช่นเราชอบสีของบ้านหลังนี้เช่นแบบสีออกเทาๆหรือว่าพอมาอีก reference หนึ่งเราจะบอกว่าเราชอบระแนงตรงนี้เราสามารถ mix ความชอบของแต่ละ reference มาใช้ในบ้านของเราได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าความเหมาะสมด้วยว่ามันเข้ากันได้ไหมเวลาเราหยิบจากองค์ประกอบจากที่ต่างๆเข้ามาใช้ในบ้านของเรานะครับข้อที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการจะทำยังไงก็ได้ให้บ้านนั้นมันเกิดภาวะน่าสบายนะครับอยู่สบายที่ไม่ต้องไปเน้นหลักตัวเลขอ้างอิงอะไรก็ได้ครับอาจจะดูที่ความรู้สึกของตัวเองว่า เวลาเรานั่งในที่ที่ไหนแล้วเรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกไม่เกิดความหงุดหงิดนะฮะ นั่นนะคือภาวะที่ทำให้เราอยู่สบาย หรือเกิดภาวะน่าสบายขึ้นแล้วนะฮะ บางครั้งเราดู reference อาจจะพบว่าเฮ้ยบ้านมันสวยจริง แต่ว่ามันเป็นบ้านของต่างประเทศ หน้าต่างเขาอาจจะเล็ก หรือว่าทั้งบ้านเนี่ยเป็นบานกระจก บานฟิกติดตายหมดเลย ในข้อนี้อยากให้คิดถึงเรื่องของการระบายอากาศ หรือว่าการทำให้บ้านเนี่ยมันสามารถอยู่ได้สบายในภูมิอากาศแบบประเทศไทยเราเนี่ยฮะ ข้อที่ห้านะครับเป็นเรื่องของการที่เจ้าของบ้านเนี่ยไม่มีความรู้หรือว่าไม่ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าสิ่งที่บ้านของตัวเองกำลังจะใช้งานนะฮะ เช่นมันอาจจะเป็นกระเบื้องห้องน้ำหรือว่าสุขภัณฑ์บางอย่างที่ดีไซเนอร์เนี่ยจะต้องให้เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเลือกว่าจะใช้รุ่นไหนยี่ห้อไหนดีนะฮะ อาจจะไม่ต้องมีความรู้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้บ้านหลังนี้มันตรงตามความต้องการของเจ้าของบ้านมากที่สุดนะ ข้อสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างบ้านหรือว่าการออกแบบบ้านที่ดีนะฮะ นั่นก็คือการประนีประนอมหรือการผูกสัมพันธ์ที่ดี จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านคนเดียวนะ มันจะมีหลายๆคนหลายๆฝ่ายเข้ามาทำให้บ้านหลังนึงอ่ะมันสำเร็จขึ้นมาเป็นบ้านที่ดีได้ ทุกๆคนเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญนะครับ เจ้าของบ้านเองก็ต้องมีหน้าที่บอกความต้องการบอก requirement ต่างๆให้กับผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบเองก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ในการแปลออกมาเป็นพื้นที่เป็นตัวอาคาร ใน step ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่มีผู้รับเหมามีช่างเข้ามาร่วมก่อสร้างให้มันเกิดขึ้นจริง ถึงแม้ว่าสถาปนิกเองหรือทีมก่อสร้างบ้านเนี่ยจะได้ค่าจ้าง แต่ว่านอกจากค่าจ้างที่เขาได้ไปนะเขาจะต้องมีใจที่จะอยากทำให้บ้านหลังนี้มันดีด้วย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคนทุกคนที่จะทำให้บ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นนะเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ จริงๆแล้วกล่าวโดยสรุปเลยก็คือเรื่องของบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตเนาะ การสร้างบ้านเนี่ยจริงๆมันเหมือนการออกแบบชีวิต ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราจินตนาการถึงบ้าน และไปถึงชีวิตของเราในอนาคตด้วย อยากให้โฟกัสถึงเรื่องนี้เยอะๆครับ แล้วผมเชื่อว่าบ้านของคุณที่ออกมามันจะเป็นบ้านที่ตรงใจแล้วก็เป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับคุณมากที่สุด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ